คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อยู่ไสล่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องมลทกาญพารวย จีดพารวยนะคะ และแม่น้อยพารวยเนาะค่ะ ค่ะเมื่อนี้นะคะ จีดพารวยเนาะค่ะเพิ่นกับมีตัวเลขแนวทางจากปู่ธุดงค์ปลดหนี้นะคะ หรือว่าปู่ธุดงค์037เนาะค่ะมานำเสนอท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่าในช่วงพรรษานะคะ ช่วงเข้าพรรษาปู่เพิ่นบ่สะดวกให้ไปถ่ายถ้ำเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเข้าพรรษานะคะ เพิ่นก็เลยโทรมานะคะ โทรมาหาจีดพารวยเนาะค่ะ ให้จีดเพิ่นนำตัวเลขนะคะ มานำเสนอ FC เนาะค่ะ แบ่งปัน FC นะคะกลับมาเบิ่งมาชมนำกันค่ะว่าตัวเลขของปู่ธุดงค์ปลดหนี้นะคะ เพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้ในงวดวันที่ 1 กันยายน 2565 นะคะจีดพารวยสวัสดีค่ะ
อ้าวหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกๆช่องนะคะ มื้อนี้ค่ะ มื้อนี้แอดมี่นะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะของปู่ธุดงค์ปลดหนี้นะคะ มาฝาก FC ทุกๆท่านนะคะ
ปกติทายปกติจะได้ทายถ้ำเพิ่นแม่นบ่ก่อนเข้าพรรษา
แม่น
แต่ว่าบัดนี้เข้าพรรษาเพิ่นก็เว้าก่อนแล้วบอกก็ไปแล้วเนาะว่าบ่สะดวกแม่นบ่
เพิ่นบ่
แม่น
แต่ว่า
สะดวกที่สิให้แนวทางในช่วงเข้าพรรษา
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นส่งไลน์มาให้ค่ะ
ส่งเข้ามาใน LINE แม่นบ่
แม่นค่ะ
แต่ก่อนเพิ่นก็สิมาให้ธุดงค์มาให้เนาะ
ค่ะ
แต่ช่วงเข้าพรรษาเพิ่นก็บ่สะดวกเพิ่นก็เลยส่งเข้ามาในไลน์ให้
จ้ะ
จ้ะมาฝากพี่น้อง FC
สำหรับนะคะตัวเลขแนวทางค่ะของปู่ธุดงค์ปลดหนี้นะคะให้มา
เด่น เพิ่นมีเลขเด่นบ่
บ่มีบ่เพิ่นบ่ได้อันนี้
เพิ่นจับคู่มาให้เลยบ่
แม่นค่ะ เพิ่นให้สามตัวแล้วก็จับคู่สองตัวมาให้เลย สามเลขสามตัวสิมีอยู่สามหาง
เพิ่นนั่นได้โทรมาบอกบ่หรือว่าเพิ่นส่งตามนี้ได้คุยกับเพิ่นบ่
บ่ได้คุยเพิ่นส่งแต่ตัวเลขมาให้
ส่งแต่ตัวเลขมาให้
เพราะว่าเพิ่นบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนาะ
จ้ะ จ้ะเพิ่นส่งแต่ตัวเลขมาให้
แต่งวดก่อนนี่ได้บ่ได้มานำปู่บ่งวดก่อน
งวดก่อน
งวดที่ผ่านมา
ได้ตัวเลขนำปู่บ่งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาได้บ่น้อเดี๋ยวหาเบิ่งก่อนถ้ามีก็สิมีอยู่ในเล่มนี่ล่ะ
เพราะว่าคิดว่าบ่ได้เพราะว่าปู่เพิ่นบ่สะดวกเนาะ
ความ งวด 16เอองวด16บ่ได้
งวดวันที่1งวดวันที่ 16สิงหาเพราะว่า
16สิงหา บ่ได้
ติดต่อเพิ่นบ่ได้เนาะ
แม่นเพิ่น
เพิ่นน่าจะ นี่อยู่
ช่วงเข้าพรรษา
ตอนนั้นเพิ่นยากเฮ็ดอีหยังนี่ล่ะสักอย่างนี่ล่ะจำบ่ได้คือกันจ้า
เพิ่นมีภารกิจหลายก็เลยบ่มีเวลา
แม่น
ที่สิให้แนวทาง
เอาบ่เป็นหยัง
แต่ก่อนหน้านั้นเลขเพิ่นก็เข้าอยู่ดิ
เลขเพิ่นเข้ามาตลอดละปู่ธุดงค์ปลดหนี้นี่
จ้า
แม่นเลขเราเข้าอยู่งวดก่อนก่อนไปนั่น
ตะกี้เพิ่นสิธุดงค์มาให้ตลอด
แม่น
แม่นจ้ะ
เพิ่นธุดงค์มาซั่วเพิ่นสิฮอดกะสายเนาะ
แต่เพิ่นก็
ก็ได้มาสันเพลอยู่พี่
อืม
บอกอยู่ว่าช่วงเข้าพรรษาเพิ่นสิบ่ได้มา
นี่ 16 แม่นนี่บ่มี
บ่มีดอกงวดว่างหัน
งวดที่ 16
แต่งวดวันที่1มีอยู่แล้วก็เข้าพร้อม
แม่นค่ะบ่มี
งวดวันที่1งวดวันที่1กันยายนนี่มี
จ้างวดที่ 1 กันยานี่มาแล้ว
มาแล้ว
ที่1สิงหาก็มีเข้าด้วย
บ่ อ๋อ
1 สิงหาก็มีเขานำหมดแต่
จ้ะ
แต่
ว่า
แม่นเข้า
ตั้งช่อง
จำบ่ได้
หลายๆช่องก็บ่ได้ถ่ายทำเพิ่นเนาะ
จ้า
บ่มีแต่เพิ่นส่งมาให้ไอ้ ญาติโยมเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นก็ถือ
มีผู้ถึงน้ำเพิ่นอยู่ติ
แม่นค่ะ
อ๋อบ่เป็นหยัง ปู่เพิ่นก็อยากแบ่งปันอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นติดพรรษาเนาะ
จ้า สำหรับวันที่1นี่เพิ่นก็ให้มา เลขสามตัวน่ะมี สามหาง
เลข 3 ตัว3 หาง
ตัวมีตัวใดแน่มีพ่อด้วย
มี520แล้วก็ 282
ให้ FC จดไปนำเด้อค่ะเพราะว่าตัวเลขโซ่โดนบ่ได้เนาะ
271แล้วเพิ่นเลขสองตัวมีอยู่หกคู่ มี20 26 35 50 27แล้วก็28
เอาเตรียมสมุดปากกาจดไปนำเด้
จ้ะ
เขียนไปนำ
อค่ะ จดไว้ค่ะ
เพิ่นให้มาส่ำนี้ล่ะ
เพราะว่ามันโชว์ตัวเลขโดนบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
สองโตมีจักหาง
หก
มีหกหางสามโตมีสาม
6
สามหาง
หาง บ่หลายเลขบ่หลายโต
เลขว่าหลายดอก
ค่ะเลขบ่หลาย
น้อยๆแข็งๆคือกันละ
ก็ดึงออกมาจากนี่ละจากอัน
เพิ่นก็ดึงมาจากเลขสาม
3 ตัว
เลขสามตัว
โต
โอ้เพิ่นดึงออกมาจากเลข3ตัวแม่นบ่
จ้ะ แต่ที่ขาดไปก็คือ71มั้ง
ผู้ใด เดี๋ยวก็ให้ FC เพิ่นตัดเอาแต่เพราะว่าเลขปูเพิ่นก็ให้มาแบบนี้เนาะสามโตสามหาง
คิดว่าให้เพิ่นไปตัดเอา จ้ะเพิ่นให้มานี่ล่ะ
สองโตหกหาง เนาะค่ะ FC ก็จดไปนำเด้อค่ะจดไปพร้อมนะคะเดี๋ยว ช่วงท้ายๆคลิปแอดมินก็จะได้โชว์ตัวเลขให้เพราะว่าโชว์โดนกับบ่ดีนะคะมันบ่ดีเนาะค่ะ
จ้ะ
ถ้าได้ฟังตัวเลขก็ให้จดไปพร้อมนะคะเตรียมสมุดปากกามา ขึ้นมาไว้แล้วก็ จดไปพร้อมๆกับแอดมินเพิ่นบอกเนาะค่ะ ทวนตัวเลขให้ FC ฟังอีกรอบนะจิต
ค่ะเลขสามตัวนะคะเลขสามตัวมี520
520
จ้า282
282
271
271
เลขสองตัวก็มี20
20
26
26
35
35
50
50
27
27
แล้วก็28จ้ะ
แล้ว28
ตัวเลขของปู่นี่ จากที่เฮา ตามมาเนาะเพิ่นก็เข้าหลายก็หลุด
เข้าหลายกว่าหลุด
ตามสถิติแม่นบ่จ้ะลุง
อย่า
แม่นค่ะ
งบ่เข้าก็คืองวดเว้นงวดเท่านั้น
เว้นงวดหนึ่งเนาะ
เว้นงวดหนึ่ง เลขเพิ่นส่วนมากสิเป็นจั่งซั้นแต่ส่วนมากสิเข้า
แต่เข้าหลายก็หลุดน่าติดตาม
ครับ เขา
แต่งวดที่ผ่านมาเฮาบ่ได้ตามเลขเพิ่นเนาะ
บ่ได้ตามเพิ่น
จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นก็ติดภารกิจเพิ่นก็อยู่ติดกิจนิมนต์นั่นล่ะเพราะว่าช่วงในพรรษาน่ะปู่เพิ่นเราบอกไว้แล้วก่อนสิเข้าพรรษาละว่า ช่วงเข้าพรรษาปู่สิบ่ได้มา
จ้ะแม่นเพิ่นบอกอยู่ไว้อยู่
แต่บัดนี้เฮาก็หาวิธีติด
บัดนี้
ที่สิ อยากได้ตัวเลขมาแบ่งปัน FC เนาะเพื่อมีโชค
เพิ่น
ไว้
งวดนี้เพิ่นก็เลยส่ง LINE มาให้บ่ได้คุยกับเพิ่นดอกบ่ได้คุยกันจ้ะ
เพิ่นส่งไลน์มาให้ติ บ่ได้คุยเป็นการส่วนตัว
จ้ะส่งเพิ่นส่งแต่ตัวเลขมา ก็เลยเอามาแบ่งปัน FC จ้ะ
ครับ
หานี่เนาะหา
ก็ถือว่า เป็นโอกาสดีของพี่น้อง FC อยู่
จ้ะ หามีโชคมีลาภ
เพราะว่า ในช่วงพรรษานี่มันก็หาโอกาสที่สิพ้อเพิ่นยากเนาะ เพิ่นก็เลยให้แนวทางมาก็ถือว่า งวดนี้เป็น งวดแรกตัวในช่วงพรรษาแม่นบ่
จ้ะ แม่น
เอาทวนอีกดูจิตพารวยพี่น้องเพิ่น
ยกตัวเลขให้เพิ่นเบิ่งก็ได้
จดอีกดู ยกเลยก็ได้เพราะว่ามัน
จ้ะ
ยกไปเลย เพราะว่าพี่น้องสิได้ เขียนไปนำเนาะ
เพื่อบางเที่ยมันจดบ่ทัน520 282 271เนาะ3ตัวนะคะ2ตัวมี20 26 35 50 27และ28นะคะ บนล่างเลยนะคะ
แม่นค่ะบนล่างเลย
บนล่างเลย
ต้องกลับบ่น้อนี่เนาะ
กลับไว้ดีที่สุด
ว่าแม่น <laughs> จ้ะ
แต่ <laughs> ก็ต้องกลับไปเนาะ
กลับ
ไปกลับ <laughs> ไปกลับเลย
ต้องไปกลับไว้แล้วเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเป็นเลขดังอยู่ตัวนั้น27เนาะ
27 28
<laughs>
27 28
26 35แม่นเมิดค่ะ
35ก็แม่น26ก็แม่นบ่เลขดัง
เลขดังคือกันบ่
35ก็เป็นเลขเด็ดนะ35ตัวเด็ด
อืม
เลขมักจีดพารวยท่าน
แม่น
เลข
ค่ะเอาถ่ายคลิปจีดพารวยมีหยังจะฝาก FC เหรอ
ค่ะสำหรับนะคะสำหรับ จิตพารวยนะคะก็มีผลิตภัณฑ์นะคะผลิตภัณฑ์ คุมหิวนะคะ แอดก็ซื้อทานเองแล้วก็ขายพร้อมนะคะขายด้วยนะคะ
เพิ่งเริ่มแม่นบ่
ค่ะเพิ่งเริ่มนะคะก็รู้สึกว่าดีนะคะ รู้สึกว่าคุมหิวได้ดีนะคะ
แต่ว่า
ว่าปกติสิเป็นคนกินจุกจิกสิเป็นคนกินแบบว่า คล้ายๆว่า หิวอยู่ตลอดเวลานะคะ
เห็นไม่ได้เห็นบ่ได้
สังเกตจาก
ไปถ่ายคลิปใส่นี่ต้อง
<laughs> แม่น
กินแต่
แต่ กินมาสองมื้อแล้วรู้สึกเจ้าของผิดปกติเพราะว่าคล้ายๆว่าเหมือนมันอิ่ม
บ่แล้ว นั่น จับไป
น้ำหนักเริ่ม น้ำหนักที่จิตอันก่อนสิกินนี่น้ำหนักเท่าไหร่
ก่อนสิกิน76
76.1 เนาะบัดนี้เดี๋ยว
อืม อ๋อบ่แม่น77บัดนี้กินมาสองซองแล้วแม่นบ่เลยไปสั่งมื้อเช้านี่ที่ไปสั่งกับมลทกาญมื้อเช้า เหลือ 76
70
มันบ่อยู่แล้ว
มื้อเช้านี่
ค่ะบัดนี้
เฮากินข้าวแล้วเดะเนาะเฮาไปสั่งแม่นบ่มื้อเช้านี่
แม่น
แม่น
เอารอเบิ่งเนาะค่ะว่าจิตสิลดได้
เอา ว่าจะกินกับรสตัวนี้
แม่นไปสั่งมื้อเช้า76
อืม
เพราะว่ารู้สึกซองที่กินมาสองซอง มื้อเช้านี่ซองที่สาม รู้สึกว่า
อืม
กินแล้วมันสิแน่นแบบมันสิผิดปกติแหม
โอ้บ่เป็น
รู้สึกว่าแบบว่ามันคุมหิวได้ดี ก็เลยอยากมาแบ่งปันเนาะค่ะแบ่งปัน FC เนาะค่ะ
มาบอกเพื่อ FC อยากลอง
แม่นค่ะเพื่อผู้ใดเนาะค่ะอยาก ลดน้ำหนักเนาะค่ะ ลดน้ำหนักแล้วก็สุขภาพดีพร้อมเนาะค่ะ นี่ก็คือผลิตภัณฑ์นะคะที่แอดซื้อมากินนะคะแล้วก็ ซื้อมาขายทั้งกินทั้งขายพร้อมนะคะ
โอ้กินแล้วรู้สึกว่าดีก็เลยอยากแบ่งปันเนาะค่ะเนาะ
แม่นรู้สึกว่าดี ค่ะ แล้วอีกตัวหนึงก็เป็น
คอลลาเจน
คอลลาเจนนะคะเป็นคอลลาเจนนะคะ
คือตอนนี้คือที่คนทักมลทกาญ
นี่ แม่นค่ะนี่แหละคือตัวที่มลทกาญกินแต่ว่าแอดบ่ทันลองกินเนาะค่ะตัวนี้
ดูว่า มลทการกินหมดไปกล่องนึงแล้ว
แม่น
โอ้
เนาะค่ะ
มลทกาญคือหน้าขาวขึ้นแท
แต่เพราะว่าแอดก็สังเกตว่ามลทกาญก็
้ว่าซั่น
หน้าใสขึ้น
ก็เลยแนะนำกัน
แม่น
ค่ะก็เลย นี่อันแอดกำลังสิลองกินเบิ่งคือกันอันนี้
ก็กินคู่กันแต่ว่าของมลทกาญกินคู่กันเนาะค่ะคอลลาเจนกับกาแฟ
แม่นค่ะ แม่ มลทกาญเพิ่นสิกินสองอย่างนี้คู่กัน
วันนี้ได้ดึงจีดมาเรื่อง
เรื่อง
ลดความอ้วนเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับเนาะค่ะสำหรับ
ปู่ธุดงค์
หลายๆท่านทักแอดมานะคะว่า แอดเนาะค่ะเป็นหนาใสขึ้นเกลี้ยงขึ้นนะคะ ไปใส่หยังมาเนาะค่ะ
เขียนให้ เขียนให้
แอดก็
อันนี้ข่อยได้แล้ว
มีตัวแนะนำนะคะ คือแอดกินมาแล้วนะคะกล่อง อันนี้จะเป็นคอลลาเจนนะคะ กินมาก กล่องหนึ่งหมดไปกล่องหนึ่งเกือบจะ2กล่องแล้วนะคะ แอดก็สั่งมากินก่อนเนาะค่ะ แล้วก็แอดจะกินคู่กันนะคะ กาแฟ กับคอลลาเจนนะคะ
ค่ะ
บัดนี้ในตัวนี้นะคะ มันจะคุ้มหิวนะคะ แอดก็เลยให้จีดนะคะให้จีดมาลองเนาะค่ะ เพราะว่าจีดเพิ่นก็ มีคือว่ารูปร่างแบบนี้ล่ะค่ะวับอันนี่ล่ะค่ะ <laughs> ก็เลยเพิ่นกินไปตอนนี้ให้จีดกินไป2ซองนะคะ ก็รู้สึกว่ากินข้าวอิ่มๆมื้อเช้านี้นะคะ ก็เลยพากันไปสั่งน้ำหนักของจีด 76.1 นะคะ ก่อนเพิ่นสิกินเนาะค่ะ เพิ่นน้ำหนักเพิ่นอยู่ 77 เดี๋ยวรอติดตามไปอีกนะคะว่า
77 ค่ะ เดี๋ยว
น้ำหนักจีดเพิ่นจะลดบ่
ค่ะเดี๋ยวสิลงอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะว่าสิเห็นความเปลี่ยนแปลงบ่
ค่ะ ตอนนี้กินไปแล้ว2ซองของจีดนะคะแต่ของแอดเป็นคนกินกาแฟอยู่แล้วนะคะ
แม่น
ก็เลยลองหันมากินตัวนี้นะคะเพราะเพิ่นว่ามันดีเนาะค่ะ
อืม
เพื่อสุขภาพน้ำนะคะ แล้วก็คุมหิวน้ำแต่ของแอดจะกินคู่กันนะคะ
จ้ะ
กับคอลลาเจนเนาะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีก็รู้สึกว่าดีขึ้น เพราะว่าไปไสคนกระทักนะคะกระทักว่าหน้าใสขึ้นเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
เพราะว่ามันเป็นตัวที่ช่วยนะคะ รักษาภายในสู่ภายนอกเนาะค่ะแต่ว่าเราก็ต้องแต่ละคนก็ต้องใส่เวลาอาจจะเวลาบ่คือกันเนาะค่ะ
แม่น แม่นค่ะ
แต่อันนี้ก็ให้อยากแนะนำลองเบิ่งผู้ใดสนใจก็เดี๋ยวแอดจะขึ้นเบอร์โทรใต้คลิปนะคะก็ลอง โทรมาสอบถามได้นะคะ โทรมาสอบถามได้เนาะค่ะ
ค่ะ
ผู้ใดสนใจนะคะ ก็ สำหรับตัวเลขเนาะค่ะวันนี้สำหรับตัวเลขของปู่ธุดงค์ปลดหนี้นะคะ ปู่เพิ่นกะให้มาเนาะค่ะ ให้มา3ตัวนะคะ มี3หาง2 ตัว
สองตัวหก
มี 6หางนะคะท่านผู้ชมกะ
หาง
นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะคันมักคันชอบก็จังค่อย เอาไปลงทุนเด้อค่ะคันบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดนะคะและจี๊ดพารวยกะ จะขอนะคะขออนุญาตลา FC เลยเนาะค่ะขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและที่สำคัญขอให้โชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ 1 กันยายน 2565 ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ